เนาะเพราะว่ามาอัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
มีจักอัน
ฮะ
บันไดเรามีกี่ตัว
บันไดมีสอง
ก็ว่าเก้าแล้วแต่เอามองอื่นมันกับหมอคักอยู่เนาะ
บันไดมีสอง อีกอันนึงอ่ะ มืดเอาไป
เอกมาจะบอกว่า
อยู่อันนั้นได้อยู่อยู่อยู่หันอยู่
เสียงมาเด้อ
อยู่ อยู่ไอ
อยู่ห้องน้ำใหม่
อยู่ห้องน้ำใหม่ อีกอันนึงบ่ค่อยกับปีนอันนี้อยู่
มึงว่าสิสามเข้าไปแล้วเข้ากับมาเต้นเฮา
ปีนใส่อันนี้สิแล้วแล้วล่ะ
เราจะเอามามัดผ้า
มึงไม่ได้เขาเอา
เป็นรอบเลย
มือปีใหม่นี้เนาะ
เขาใส่อย่างเพื่อนเนี่ยพี่ชายนี่นะ เขาใส่โต๊ะหรือใส่กับอันนี้
ใส่บันได
บันไดเนาะ
กับเจ้าแค่ให้ตัวเฮ็ดมือเขาเจ้าเต้นเต้นระวงมาตัวกับผ้ากันมามัด
ล็อก ล็อกแล้วแมันบ่
จังหวะเข้าไปหาบันไดบันไดก็อยืเพื่อนไปแล้วเพื่อนตกใจอยืเพื่อนเอ้ยมีอยู่
เอ็นั่นเลยว่าเอ็ดโพเงินโพทองห้อยไปได้เลยวันนั้นน่ะ
ให้ค่อยไปพาไปเอาบ่
เออไปวะ
ไป จักหานาทีก่อน
เนาะเออห้านาทีมันจะไว้สักโอเค
ไปเอาซื้อเลยบ่
เอาอยู่เฮือน
ไม่มันยังแล้วเร็ว
อยากได้หยังก็บอกรถแล้วเดี๋ยวจะพาไปเอา
โอเคโอเค
เพราะว่างานบ่ค่อยก็ยังแดดคือกัน
เยอะหอยอันนั้นเด็ดอ่ะ
บ่ค่อยกะทาห่มคือกัน
เออกับ
ฮะ
ห้อยเตรียมไว้แล้วกับอันนั้นเวลาเออจังว่าให้ว่างว่างอันนั้นให้
หอยสัตว์หอยนั่นเด็ดผ้าแน่
ได้ค่ะเอาซื้อซื้อเราประเทศอันนั้นเยอะไป
คือเพราะว่าให้เพิ่นหลายคนกับบอมบอกเพิ่น
บ่เพราะว่ามัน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 กาบ่ถูกว่าเราต้องใส่เท่าไหร่แต่
เอาซัก
โมแมนว่าเฮากาบ่ถือ
ว่าเพราะ
แม่นดูเอ้ยเข้าใจอยู่
เฮาเฮาเฮาต้องแบบเฮ็ดไปนำแล้วก็ติดไปนำมันบ่พอก็จังอันนี้
เออเข้าใจอยู่อัน
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าบ่พอ
อันนี้น่ะ ถ้าโตบ่มาเขาก็สิห้อยน้ำยาวเลย
ไม่ใช่ถ้าถ้าไม่พอเราจะได้รีบโทรประแตนเลยหั้นนะความหมายของข้อยนะเพราะว่ามันจะได้ทันป้าแตน
มื้อแรงมันจึงรู้เด้ มื้อแรงได้จึงรู้นะว่าอันนั้นเพราะว่ามื้อแรงได้สิไปติดเห็นบ่ล่ะอืมก็แม่นอยู่แม่นบ่ยา
เฮา เฮายิบซัดนะเฮาเอาได้แบบเลย
ได้ก็ได้
ได้ธรรมดา
ได้นี่ก็ได้
ได้ใส่ถุงนี่ก็ได้
ได้นั่นแหละนะ
ได้นั่งโน่นอยู่
บ่
แน่นั่นแหละ
เออ
มันจะมีมืด
อืม ย่างก็ไปซื้อมาแล้วให้เพิ่นหยิบซอยตอนบ่ายนะ
ต้องไปซื้อมาอีกเออนั่นแหละตอนบ่ายพอเราไปซื้อน่ะนะกระเทียมเนาะ
เข็มก็ซื้อมาและเดตั้งหลายแผง
มันหูน้อย
เก็บก็เพื่อนละซื้อสิ
เอ้ามันมีหลายไส้อยู่บ่แม่นเหรอ
ไหน
ใช้เยอะ
มี
มีหูหน่อย
มันหูเยอะมันนี่
มันมีบ่มันหู
ใส่ใส่ให้
ยิบ
น้อย
เบิ่ง
บ่
ไม่ได้ไม่หลงมันนี่นะ
ๆมันมีโหลม
ทุกวันได้โอ้ยโดว่ะ
เอาเหรอ
นี้ก็เห็นอยู่โอ้ยมันบอกน้อย
คุณเดผู้
น้อยจัน
มันบอกมาเนี่ยเข็มมาน้อยบ่
น้อยจัน
น้อยมันบ่
น้อยบ่ได้ น้อยบัดน้อยสั่น
เร็ว
อันอันอันนี้ใหญ่บัดใหญ่
ใหญ่ยาวใหญ่โพดบ่
ตัวเลยเนาะ เค้กยาวกว่านี้นะนั่งมันสิมีเข็มได้นี่นะแต่มันยาวกว่านี้
อ๋อ
ได้ได้
เยอะ
เอาตัวอย่างมาเดี๋ยวจะไปซื้อ
เออเอาเอาเอาแต่จะได้ออกไปเท่าเดียว
เนี่ยมามานี่จะไปซื้อให้
เยอะเจอละ
อืม
กินข้าวแล้วมาก่อนข้าวกันยิบซันเงินซันทองซอยกันด้วยพอดีจะได้คุณต้องการป่ะ
แล้วมีใจหลานเนาะ
นี่นะคะก็ทีม นางรำ ชาวบ้านสรศรีห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
บ้านเฮาก็มีอยู่อันยาวๆ
มา
เกมนี่นะบอก
ช่วยงานนะคะร้อยโพเงินโพทอง
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งสองอัน
อย่างนี้แต่ว่าให้เรางาม
นะคะ แล้วก็เตรียมประดับนะทุกคนหลายคนก็จะงานเร็ว
ไม่ไปไม่ไป
ใช่ว่าชานมเนี่ย
ก็บอกงานเพิ่นไว้แล้วเนาะ
เก่งจะบอกเอาระบอกชานม
ก็ก็ชานม ชานม
ไม่ไปมาใจเชามะนาวสั่งหรอ
ค่อยสั่งแล้ว ยังน้ำแข็งยังมายังไม่
เอาของค่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยสั่งชานม
โอ้เอาเอาเอากาแฟด้วยเถอะเนอะ
เออเดี๋ยวไปนึกสั่ง
อันนี้สร้างน้ำเรืออันนึงนี่จะญาติกัน
ชานมเหรอ
ชานม
ชานม
มันไม่มีชาไทย
อ้าวมันไม่ใช่ชาเย็นบอกนะเออชาเย็นบอก
เย็น
ชาอะไรเหรอ ครบแล้วบ่
นมไม่มีมีแต่เย็นครบครบแล้ว
ทันไหม
แซ่บ
มาเรื่องได้แล้วบ่
ได้แล้ว เราเอากาแฟ ไว้ถ้าเอารอบใหม่ก็ได้อัน
แซ่บอยู่บ่ปาริตาคนใหม่ส่งอ่ะแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เข้มข้นอยู่บ่ เขายังไม่ได้ชิมเหรอ
แซ่บเหมือนของเดิมเลย
พ่อเหรอวะ
แม่ค้าสั่งมา แซ่บแซ่บ แซ่บกว่า อันเขาไปซื้อยี่ห้อยวน อยู่ปั๊มน้ำมันนะบ่ได้แซ่บทำนี่เด้อบ่มัน กาแฟสามห่อเลยกินดอกยังเรือเต็มปลอไปห้องเรือยังเรือเต็มปลออยู่ อันนี้ยังเอสเปรสโซ่บ่ใช่อย่างเงี้ยบอก
อ้าวไม่ตาม
เอสเปรสโซ่ เอสโซ่ ไม่ได้ว่าบ่ได้เพราะว่าบ่เป็นคือเขา เออกาแฟน่ะเอสโซ่เอสเซ่อันนี้แหละ
โอ้ที่เขาลองเพลงกันบอก
กาแฟ มีเออเขาลองเพลง
เห็นแล้วก็บอกเป็นหยังพินิจเอาใส่ต้นไม้ก็ได้
ตัวไปเอามันไปขาย
ก็นอนเอ๊ะคุณเมื่อไหร่
เอาบันไดมาก่อนเนี่ย
ไปพาพี่นิดไปเอาบันไดเด้ ไปเอาบันไดแล้วก็ไปซื้อเข็ม นี่นะคะกลาง เต็นท์ด้านหน้าองค์ปู่นะคะ อืม นี่ เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ก็เตรียมกางเต็นท์นะคะผู้ใหญ่บ้านสามหมู่นะบ้าน อ่าสรศรีนะคะแล้วก็บ้านจำปานะคะบ้านจำปาสองหมู่เนาะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูแม่น้องหมิวด้วยนะคะรับชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ แล้วก็ อัปเดตนะคะ การเตรียมงานวังปู่ของเราปีนี้นะคะก็ เหมือนเดิมนะคะ นี่ ผู้ใหญ่บ้านก็พาลูกบ้านมานะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้ว นี่ก็เป็นซุ้มหัวใจ เดี๋ยวรอให้มัน ล่มนะ เราก็จะมาประดับอีกข้างหนึ่งนะคะนี่ นะเมื่อคืนเย็นวานเนาะก็ได้แค่ครึ่งนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็ มาแล้วนะคะเต็นท์โรงทานตั้งแล้ว นะคะนี่เต็นท์โรงทาน มาแล้วเก้าอี้ก็มาแล้ว โต๊ะเก้าอี้นะคะอันนี้ก็เป็นทีมของ บ้านจำปานะคะที่เตรียมโรงทาน นี่ขึ้นแล้ว สามหลัง เดี๋ยวก็จะกำลังเอามาอีกเนาะ ก็จะรอบนี้เลยนะคะ รอบๆส่วนต้นปอเทืองก็ไม่ออกดอกแล้วนะก็ จะทำเป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถตอนนี้ก็พี่แอนเนาะแล้วก็อีก คนหนึ่งนะคะเป็น อ่าชาวบ้าน เอ่อห้วยน้ำเที่ยงนะคะมา ตัดนะคะต้นปอเทืองเพราะว่า ก็ปลูก ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะออกดอกเร็ว นะคะก็ คิดว่าดูตามนะคะ การปลูกนะวิธีการปลูกก็น่าจะ ถูกช่วงแต่นี้ก็ คาดผิดนะคะนี่ก็กำลังทำตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเนาะ นะ โอเคค่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะคะอัปเดตรอบๆนะคะทีม อ่า นางรำหรือทีมอ่า แม่บ้านสอฤษีนะคะมาช่วยงานนะคะก็ YouTube ดีใจนะคะ <laughs> ก็ <laughs> เสร็จทันแน่นอนทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ